สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 37 แล้วค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปฟังเพลงและฝึกร้องเพลงยานพาหนะพร้อมกันค่ะ ไปฟังเลยค่ะ
บนฟ้า บินบินบินรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงยานพาหนะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องความหมายของยานพาหนะค่ะ ยานพาหนะคือวัตถุหรือเครื่องมือที่เราใช้ในการเดินทางหรือการขนส่ง การขนส่งของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบค่ะ 1. การขนส่งทางบกก็คือการเดินทางทางถนนหรือบนรางนั่นเองค่ะ 2. การขนส่งทางน้ำก็คือการเดินทางทางน้ำค่ะ 3. การขนส่งทางอากาศ ก็คือการเดินทางบนท้องฟ้า และการเดินทางในอวกาศค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องประเภทของยานพาหนะกันค่ะเด็กๆ
ประเภทยานพาหนะนะคะ ก็จะมียานพาหนะทางบกนะคะ ที่นิยมใช้ก็จะมีรถยนต์ รถไฟนะคะ รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานนะคะ ที่เราจะพบเจอกันตามบนท้องถนนนะคะ ส่วนต่อไป ประเภทของยานพาหนะทางน้ำก็คือการเดินทางทางน้ำตามแม่น้ำลำคลองนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ใช้ก็จะมีเรือพาย เรือยนต์นะคะ เรือยนต์ก็คือที่ติดเครื่องค่ะ เราไม่ต้องมาใช้มือพายนะคะ ต่อไปเป็นประเภทยานพาหนะทางอากาศค่ะ การทางอากาศของเราก็คือการเดินทางบนท้องฟ้าก็จะมีเครื่องบิน ยานอวกาศต่างๆ ที่เราจะไปในดาวต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้เรื่องอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ยานพาหนะชนิดต่างๆกันค่ะ
อันตรายจากยานพาหนะนะคะ คืออุบัติเหตุรถชนบนท้องถนนนั่นเอง เช่น เมาแล้วขับ ง่วงแล้วขับ ขับรถด้วยความเร็วนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เด็กๆก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย หรือสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ อันตรายทางน้ำ หากเด็กๆนั่งเรือ เด็กๆก็ควรใส่เสื้อชูชีพนะคะ เพื่อป้องกันการจมน้ำ อันตรายทางอากาศนะคะ หากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกได้นั่นเองนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ ก็อยากให้เด็กๆปฏิบัติตามกฎจราจร ตามกฎระเบียบกฎหมายที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ